สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้าหนึ่งแน่นอนครับ
หน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันสามคนนะครับ คุณกิตินันท์ก็กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนวดนวดนวดอย่าทิ้งเราไป
ครับผม
นะฮะ
ไหนอีกนะ
ครับผมก็เราก็อยู่กันพร้อมที่จะนำเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะวันนี้ไม่ได้
เนาะอืม ค่ะ
ครับ
ออกอากาศทาง News One เพราะว่า
อืม
มีคนพิเศษรายการ
รายการพิเศษอ่า
ค่ะ
พิเศษนะฮะเขามาจัดเราก็ต้องออกทาง YouTube แล้วก็ทางอ่า
YouTube
เอส ที วี Fanpage ใช่ไหม
ค่ะ
เอส ทีวี
ใช่
ผู้จัดการไลฟ์
เอที วีผู้จัดการไลฟ์
Manager Live อ่าถูกต้อง
อ่า
อ่า
ครับใช่ฮะทีนี้วันนี้ดีกว่าข่าวนี้มีอะไรบ้าง
อืม
อืม
เริ่มกันตั้งแต่เรื่องแรกเลยก็คือข่าวเมื่อวาน
อืม
เอาเมื่อวานก่อนว่าใครเข้าเป้ากันไปบ้าง
ใช่ ถูกต้องผมเขาบอกนี่สามเรื่องเลยนะ
สามข่าวเลยเหรอ
อื
สามข่าว
โอ้โห
ม
มีอะไรบ้างคะรายงานสิ
เลยครับก็มีตั้งแต่เรื่องแรกนะฮะเป็นประเด็นการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่ต้องลุ้นกันว่าการประชุมร่วมระหว่างครม.กับคสช.เนี่ยจะอนุมัติหรือไม่
อืม ค่ะ
อื
อื
เรื่องที่
ม
ม
สองนะฮะเป็นกรณีที่ศาลสั่งจำคุกน้องชายอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ค่ะ
ในกรณีแอบอ้างเบื้องสูงนะ
อื
อืม อืม
ส่วนคดีอีกคดีหนึ่งนะฮะเป็นคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินเพื่อ
ม
อืม
จอดรถขยะย่านบางซื่อของกทม
ครับ
ค่ะ
ที่ศาลยกฟ้องอดีตผู้ว่ากทมแต่จำคุกเลขาและผู้อำนวยการเขตแทนนะฮะ
อืม
อืม
เพราะ
ครับ
ค่ะของนินิวด้วย
ว่ามีอ่าใช่
ก็ไม่น้อยหน้าคุณพี่มอนสามข่าว ของนินิวเข้าเป้าไปสองข่าวด้วย
อ่
อ่
กัน
า
า
ข่าวแรกค่ะกระทรวงการคลังไล่ข้าราชการกรมสรรพากรทุจริตคืนภาษีออก
ครับ
อ๋อครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นความคืบหน้าการค้ามนุษย์ที่มีผู้ต้องหาเนี่ยมอบตัวแล้วก็ยึดทรัพย์ได้เพิ่ม
อื
อื
ซึ่งเป็นมหา
ม
ม
กาพย์การค้ามนุษย์กันเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ครับตั้งแต่วันไหนนะตั้ง
โอ้ตั้งแต่วัน
หลายวันมาแล้วนี่สัปดาห์
เออ
เป็นสัปดาห์
ทั้งสัปดาห์เนี่ยเรา
ทั้งสัปดาห์นี้เรามี
แล้วนะ
เราคุยกันแต่เรื่องโรฮิงญาโรฮิงจา
แต่ข่าวเนี้ย การค้ามนุษย์เนี่ยโรฮิง
อ่
ใช่
จาเออ
าฮะ
อ่าครับผมมากันที่ข่าวดีกว่าวันนี้ครับเป็นเรื่องราวโอ้โหที่แบบว่าผมว่าต้องขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับแน่นอนครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ความเคลื่อนไหวอ่ากรณีการอาพาธของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับเจ้าวาดวัดบ้านไร่นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
หลังเกิดอาการไม่รู้สึกตัวทางคณะแพทย์เนี่ยได้พยายามช่วยปั๊มหัวใจถึงสองครั้งแต่ไม่เป็นผลเลยนะ
อืมอืม
กระทั่งนำตัวเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาตรวจคลื่นหัวใจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และเข้าห้อง
อืม
ไอ ซี ยู
ค่ะ
โดยทีมแพทย์ศัลยกรรมทรวงอกและหลอดหัวใจครับ
อืมอืมอืม
ครับ
นะฮะก็ช่วยกัน
อืมเต็มที่เลยอะเนาะ
ขณะที่ลูกศิษย์และสื่อมวลชนก็ต่างเฝ้าติดตามอาการอาการอย่างใกล้ชิดเลย
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกสำนักเนี่ยจับตามองกันนะครับว่าหลวงพ่อเนี่ยจะหายดีไหม
อืมอืม
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม มาของผมนะครับมาดูความเคลื่อนไหวเหตุความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
อ่า
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิดกว่าสามสิบจุดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
โอ้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อเยอะมากค่ะ
วันนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ระบุว่า เป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย
อืม
อืม
และยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการคุยสันติสุข
อื
ด้านแม่ทัพภาคที่สี่
ม
ก็ออกมายอมรับว่ามีช่องโหว่มาจากการวางกำลังดูแลงานกาชาด
อ
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมายุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้ผลดี
ืม
ทำให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบต้องสร้างสถานการณ์ให้ดูว่ายังมีความรุนแรงอยู่นะครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับผม
อืมอืมของนี้นิวค่ะอย่างที่บอกไปในตอนแรกค่ะคดีการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาเนี่ยยังไม่จบง่ายๆค่ะคุณ
อ่
ครับ
พี่ม่อนคุณกิตินันท์
าครับ
วันนี้เนี่ยทหารเรือพังงาและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเกาะสุรินทร์พบชาวโรฮิงญาอีกหนึ่งร้อยหกคนบนเกาะสต็อก
อืม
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 อยู่ในสภาพอิดโรยพบเคยเป็นที่กระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยใช้แวะพักแล้วก็ถูกจับได้หลายครั้ง
โอ้
อ๋
อ
แล้ว ด้าน
ืม
อ
รัฐบาลค่ะก็ชี้แจงว่าไม่มีนโยบายสร้างหรือจัดตั้งศูนย์อพยพ
อืม
แต่จำเป็นต้องจัดตั้งพื้นที่ควบคุมชั่วคราว
อ๋อครับ
ช่วยเสริมการปฏิบัติงานของการตรวจเงินเข้าตรวจคนเข้าเมือง
อ๋อครับ
อืม
ยืนยันค่ะปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน
ครับ
พร้อมย้ำต้องถูกส่งกลับไปหรือว่าถูกส่งกลับไปประเทศที่สาม
อ่าฮะ ก็อย่างที่เราช่วยเหลือเมื่อวานนี้
อืม
ใช่ใช่
ที่มีภาพออกมานะครับ ว่าฐานเรือเนี่ยไปช่วยส่งน้ำส่งอาหารพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะ
อืม
อื
อืมอืม
ช่วยกัน
ม
ทางด้านช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมให้เขาอยู่มีชีวิตรอดแล้วก็ส่งต่อไปยังประเทศอื่น
อืมอืม กลับไปประเทศที่สาม
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
เรื่องต่อไป
เรื่องของผมนะฮะ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
อ่าวันนี้เบิร์ธเดย์
อืมค่ะ
ใช่
วัน
วัน
ครับ
เกิดนะ
เกิดวัน
อ่
ครับ
คล้ายวันเกิดค่ะ
า
อ่า
วันนี้ก็ได้เปิดบ้านให้เข้าอวยพรนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบห้า ปีแล้วนะ
โอ้
โอ้โ
ครับ
โห
หเออเออเออ
โดยพลเอกชวลิตหรือว่าบิ๊กจิ๋วหวานเจี๊ยบนะฮะ ได้ให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมยืนยันว่าการไปพบชาวนาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันก่อนนั้นไม่มีนัยยะทางการเมือง ที่สำคัญนะครับ
อืม
ทำไมฮะ
พลเอกชวลิตพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
อื
เดี๋ยว
หากมีโอกาสนะ
ม
เหรอฮะ
อืม ครับผม
อ
อืมอืมอืม
แต่วั
ื
อืม
นนี้เขาบอกว่าอยู่ไหนก็ทำเพื่อบ้านเมืองได้
ม ครับ
ค่ะ
ส่วนของขวัญวันเกิดที่อยากได้ก็คืออยากเห็นบ้านเมืองสงบ
โอ้โห นะ ผมว่าทุกคนก็อยากเห็นเหมือนกันบ้านเมืองสงบนะฮะต้องช่วยกันครับท่านผู้ชมครับ
ถูก อ่า ครับผม
ข่าวสุดท้ายดีกว่า
ค่ะ ข่าวสุดท้ายของนี้นิวค่ะเรื่องนี้หนุ่มๆโปรดฟังเอาไว้เป็นความรู้กันเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ
หนุ่มๆหนุ่มๆนะคะโปรด
อืม
ทำไมฮะ
ฟังไว้นะคะปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตเปิดเผยถึงกรณีที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารเด็กว่าคาดว่าอีก
ทำไมฮะ
เก้าสิบ วันเนี่ยกฎหมายจะประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา
อื
อืม
ซึ่งหากใครมีภาพหรือคลิปโป๊ของเด็กอายุต่ำกว่า
ม
สิบแปด ปีทั้งในมือถือหรือคอมพิวเตอร์
อืม นะ
ฮะ
เออ
ขอให้ลบทิ้งนะคะขอให้ลบทิ้งนะคะ
อื ม ครับ
ทำไมฮะ
ใครเก็บไว้ หรือว่าแชร์ หรือว่าจำหน่ายเนี่ยจะมีโทษสูงสุดถึง สิบ ปี
จำคุกอะนะ
จำคุกเหรอ
ใช่ค่ะปรับหนักถึง
โอ้โห
สองแสน บาท
อ
โอ้โหืนะ
อ๋อพร้อมเตือนว่าตำรวจเนี่ยอยู่ดีๆจะไปขอตรวจค้นมือถือมันไม่ได้
ม โอ
เอออันเนี้ยก็
้
เออ
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็กลัวไงว่าเฮ้ยเออจริงๆฉันไม่มีนะแต่ว่า
นะ ต้องติดตาม
อืม
อยู่ดีๆตำรวจมาตรวจค้นเนี่ยเออจริง
จะไปค้นหรือเปล่า มันเป็นการละเมิดสิทธิหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ
ๆอันนี้ก็ต้องมีการ
นั่นน่ะสิฮะ
เออ
ขอหมายค้นหรือว่าอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ
อะไรอย่างนี้ ค่ะ
ครับผมช่วงหน้าครับทั้งเด็ดทั้งโดนจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ
ครับ